กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งถนนยามกลางคืนเนาะพี่น้องถนนหนทางประเทศไทยยามกลางคืนว่าส่ำส่ำกลางเว็นหรือว่ายามกลางคืนกันแน่เนาะนี่ <laughs> เออเบิ่งเอาเด้อพี่น้องแม้แต่กลางคืนยังสว่างส่ำนี้ได้นี่ว่าสมัยจนว่าป๊ามันกลางเว็นหรือกลางคืนนั่นนี่พี่น้องเบิ่งหลอดไฟเพิ่นเนาะเพิ่นสิติดยาวไปเลยตามถนนหนทางเนาะยามกลางคืนก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืม
กลางเว็นอีกสิเป็นอีกอย่างนะ
ใช่
<coughs> แม่นทางเพิ่นอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยโอ้โหเห็นบ่โอ้ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยยามกลางคืนเนาะนี่แหละอยากให้เบิ่งไว้ว่ากลางเว็นกับกลางคืนมันแตกต่างกันหลายเนาะพี่น้องนี่โอ้โหเนี่ยอันนี้ก็สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานี่นี่โอ้เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยโผล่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 อันนั้นก็สะพานคือกันแน่เนาะ
มันมีพ่น
สะพานภูมิพลเนาะพี่น้องเนาะตัวนั้นนะโอ้โหสวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่แหละยามกลางคืนแบบว่าเฮามาเบิ่งยามกลางคืนนี่แสงไฟแสงสีแต่ละบ่อนแต่ละจุดมันส่องประกายหากันเนาะป๊าดโธ่จะแม่นงามนี่คือเมืองหลวงเบิ่งเอาเด้อให้เบิ่งรอบๆเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้โหโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะทางนี้เนาะ
อืมนั่นเดี๋ยวหอส้มเมืองม่วง
อันนั้นคือหอชมเมืองเนาะพี่น้องสูงๆโอ้โห
หอส้มม่วงสมุทรปราการ
สมุทรปราการเนาะพี่น้องเนาะป๊าดโธ่เพิ่งถ่ายคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกเนาะที่เฮาถ่ายกลางคืนเนาะพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันว่ายามกลางคืนสวยงามส่ำใดเนาะ
ไฟ
มาเบิ่งไฟเบิ่งไฟหยังนำกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนี่นี่จังหวะนี้แฮ่งงามพี่น้องเอ้ยผมเดี๋ยวบ่าวสมหมายสิซูมเข้ามาให้เบิ่งเด้อพี่น้องโอ้โอ้ภาพแตกซูมแฮงพอเบลอเบิดเลยบัดนี้นี่เนาะพี่น้องป๊าดโธ่สวยงามไปเลยโอ้อ๋อยามกลางคืนเพิ่นเปิดไฟทางข้างล่างใต้สะพานนำเนาะเนี่ยเนาะโอ้โหพี่น้องอลังการอีหลีอันนี้ประเทศไทยนี่ โอ้ย เพิ่งเคยเพิ่งได้ถ่ายบรรยากาศแบบยามกลางคืนแบบนี้เนาะ ยามแลงๆแบบนี้ สวยๆงามๆเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งยามกลางคืน นี่โอ้โหสวยงามอีหลีพี่น้องนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันยาวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้ บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องอยู่กับถนนคือเก่า บ่ได้ออกไร่ออกนาดอกอยู่กับถนนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา จะกลับบางนานะครับผมนี่จะเฮาจะกลับบางนาเนาะนี่ ถนน ศรีนครินทร์ เบิ่งเอาพี่น้องหลอดไฟเพิ่นเนาะ บ่ให้ว่ากลางกลางเว็นกลายเป็นกลางคืนกลางคืนกลายเป็นกลางเว็นเนาะประเทศเพิ่นน่ะ บ่ต้องว่าย้านมืดย้านหยังนี่ บ่คือบ้านเฮาเดะพี่น้องเอ้ยบ่คือบ้าน ประเทศลาวเดะ ส่ำหนึ่งนี่มืดตึ๊ดตื้อตึ๊ดตื้อไปโลดแหละ มืดแล้วก็คือมืดโลดเดะ ยังได้เข้ามาเที่ยแบบ นอกออกออกนอกก็ ออกนอกเมืองนี่จักหน่อยนี่เรียบร้อยมืดตึ๊บเลยบัดนี้ งัวควายแล่นนั่นตัดหน้าก็เรียบร้อยแล้ว อยู่บ้านเด้ ป๊าดโธ
จัก่หน่อยก็แมงเม่ามาเล่นไฟ
<laughs> มันมันขึ้นมาบ่ฮอดดอกแมงเม่า ป๊าดเบิ่งเอาเนาะอันนั้นก็จะเป็นทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ จักช่องอันนั้นก็ห้าช่องหกช่องพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออนซอนหยังดอกออนซอนหลอดไฟเพิ่นนี่เนาะ
เอาไปไว้จักบ้านติ
เออ ย้ายไปไว้อยู่บ้านทางเข้าบ้านเด้ว่าคือสิม่วนแนวนี้
บ่ได้นอนแล้วติ
หือไว้บ่ได้นอนรอ
ปูสาดนอนเล่นอยู่หั่นติ
เออ ปูสาดนอนเล่นตามถนนนั่นแหล้ว
จับแมงดาบ่ติ
จักแมงดาจักแมงหยังจีซอนแมงหยังมาเบิดแหละ
โอ้
เออ
บ่ต้องออกไปป่า
บ่ต้องออกไปป่าเลย บ้านเพราะว่าบ้านผมมันก็บ้านนอกอยู่แล้วไงอยู่บ้านอยู่บ้านนอก
คือบ่ เออคือบ่ซื้ออั่นนี่เมื่อวานซื้ออั่นไฟแมงดาไปตั้งอยู่ที่นั่น
โอ้ย จนมันนั่น เด้อไปส่ำนี้แหละ นี่เนาะเบิ่งทางด่วนมันจะแม่นมันหลายพุ่นน่ะอันนี้ก็ทางด่วน อันนี้ก็ทางด่วนนี่พี่น้องป๊าดโธ่ พิลึกอีหลีหลออันนั้นก็จะเป็นหอชมเมืองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ เดี๋ยวบ่าวสมหมายสิเอาขึ้นรูปให้เบิ่งในตอนเอาลงคลิปลงรูป หอชมเมืองว่างามส่ำใดเนาะยามกลางคืนเนาะโอ้สุดยอดงามเลย เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง สะพานลอยประเทศไทยเนาะ สะพานข้ามถนนเนาะ มีแห่งนี้แห่งเดียวเนาะ สมุทรปราการเนาะมีแบบนี้เนาะไฟสีแต่งไฟสีเนาะ นี่มันจะมีจักสะพานเด้อหนึ่งสะพานแรกเนาะสะพานแรกเดี๋ยวบ่าวสมหมายสินับให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ร้านนวดก็มีเลย
เออมีมี บริการ เต็มที่เนาะอยู่นี่ก็เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยาก มาเที่ยวมาแวะก็แวะได้เที่ยวได้เนาะที่ประเทศนี้เนาะ อันนี้จะเป็นสะพาน <laughs> ตัวที่สองเนาะพี่น้อง สองแหละเนาะพี่น้องเนาะจะมีไฟสีทุกสะพานเด้อ เฉพาะที่ว่าอยู่ที่
สมุทรปราการอำเภอเมือง
สมุทร สมุทรปราการเนาะอำเภอเมืองนี่เนาะ นี่ อันนี้จะเป็นตัวที่สามเนาะพี่น้อง สามสะพานแหละ ว่า จะเป็นมันสิเป็นแบบเดียวกันเบิดเนาะ
อืมสลับสี
เพิ่นสิแต่งเออแล้วก็หลังคาก็เฮ็ดบ่คือหมู่เด้อพี่น้อง หลังคาคือทรงไทยนี่เนาะ
คนไทยจะเอา
อันนี้
โซลาร์เซลล์มาใส่บ่
อันนี้ก็จะเป็นหนองเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ หนองเหลือง สายเส้นนี่เนาะ นี่ บ่าวสมหมายก็จะเอาคลิปแต่ละคลิปรวมๆกันมาเบิ่งเนาะอันนี้ก็คือสถานีเพิ่นเนาะ สถานีอิหยัง
สีดำ
สีด่านเนาะพี่น้องเนาะสีด่านเนาะ มาเบิ่งนำกันนี่พี่น้องสะพาน ยาวๆกันไปเนาะ นี่พี่น้อง มาอีกแล้วสะพานไฟแสงสีพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้คือสะพานตัวที่สี่เนาะ สี่สะพานแหละพี่น้องเฉพาะสะพาน ข้ามถนนเนาะ อยู่สมุทรปราการเด้อพี่น้องเด้อ มีแหล่งนี้แหล่งเดียวเนาะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดสะพาน แต่งไฟสีแบบนี้ สีแล้ว ว่าสิมีจักสะพานเนาะ นี่ก็คือตัวที่ห้าเนาะสะสะพานตัวที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะนี่ โอ้โหพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ ไฟสีวิบวับวิบวับวิบวับเนาะสวยงาม นี่ก็จะเป็น สะพาน ตัวที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้โห แต่งไฟสีวิบวับวิบวับวิบวับเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่าวสมหมายก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือสะพานที่ว่า สะพานข้ามถนนเนาะที่ว่าบ่าวสมหมายถ่ายให้เบิ่งเนาะ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดี